หยุดเนี่ยมันก็นอนตื่นสายไม่ได้อยู่ดี คนเคยตื่นเช้านะ FC นะแอดนี่ตื่น6 โมงอ่ะ6 โมงทุกวันอ่ะ ทำงาน6 โมงก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแล้วก็ ไปถึงที่ทำงานก็ประมาณ7:30 7:30ก็ต้องกินข้าว นะครับกินข้าวเสร็จสับเรียบร้อยก็ ก่อน8 โมงนิดๆหรือ8 โมงก็เข้าทำงานแล้วนะครับมันจะประมาณนี้นะครับ เราจะตื่นอยู่ประมาณนี้ตลอดนะ ที่สี่กอ อากาศดีๆใช่ไหมพัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว คือมันพัดนะมันพัดได้นะ <laughs> ต้องถามว่าใครจะมา ต้องถามว่าใครจะมาพัฒนานะมันพัฒนาได้ ก็ต้องถามว่าใครจะมาเที่ยวนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะขอบคุณมากคุณดารานะครับ คืออากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะมันก็ไม่มันถามว่ามันดีไหมมัน อากาศเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ค่อยดีหรอกแต่ถ้าอากาศเงี้ยเย็นตลอด ระยะเวลาเป็นเดือนๆน่ะมันก็โอเคนะ แต่ว่ามันไม่ดีตรงที่ว่าผ้าผ่อนไม่ได้ซักนี่แหละตรงนี้ไม่ได้ดีนะครับ ขอบคุณมากครับผมนะครับ คุณดารานะครับ มันไม่ดีตรงนี้แต่ว่าสำหรับร้อนเนี่ยมันไม่ร้อนแน่ๆนะครับไม่ร้อนแน่นอน หนาวด้วยซ้ำไปต้องหนาวอ่ะ เพราะว่าอากาศมัน26 องศานี่ไม่หนาวก็แปลกแล้วนะครับ แปลกแน่นอน คุณจินนา อูนานะคุณชิปนะครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับ นี่นะแล้วก็มาเข้าเรื่องเข้าราวเลยแล้วกันนะครับ ขอให้เฮงรวยๆขอบคุณมากครับผมนะครับเช่นกันนะครับผม ก็ขอให้ FC ทุกท่านก็เฮงๆรวยๆเหมือนกัน ทุกคนก็อยากจะเฮงๆรวยๆนี่แหละแต่ว่ามันก็ไม่รวยนะครับ เราทำงานอย่างนี้มันไม่รวยหรอก FC นะบอกตรง คือทำงานเนี่ยมันต้องทำธุรกิจ ทำงานก็ไม่รวยนะ ทำงานกินเงินเดือนก็ไม่รวยไม่รวยแน่นอนนอกจากเป็นผู้บริหาร หรือเป็นไอ้กรรมการไอ้ เป็นไอ้รองกรรมการผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปหรือเป็นกรรมการผู้จัดการไปเลยนะครับเป็นเจ้าของบริษัทไปเลยอย่างนั้นน่ะ รวย แต่ถ้าเราเป็นลูกจ้างน่ะไม่รวยแน่ๆไม่รวยแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่ได้สบายแหละ แต่ถามว่าให้รวยเนี่ยมันไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าพนักงานรวยทุกคนเนี่ย บริษัทก็อยู่ไม่ได้สิ <laughs> ใช่ไหม บริษัทเขาต้องเลี้ยงดูเราเหมือนกับพูดง่ายๆอ่ะเลี้ยงดูเราแบบบอนไซ รู้นะว่าบอนไซเป็นยังไงเลี้ยงเราแบบบอนไซ ไม่ตาย <laughs> แต่ไม่โตเห็นไหม เลี้ยงเราแบบนั้นนะครับ พอเวลาเราจะตายเข้ามาหน่อยใช่ไหมเราใกล้จะตายแล้วอาการไม่ดีแล้วหยอดน้ำเข้ามาสิเอาปุ๋ยใส่หน่อยหยอดน้ำมาหน่อยก็ฟื้นขึ้นมาอีกนะครับงอกงามแตกกิ่งก้านสาขาออกไป พอแตกกิ่งก้านสาขาออกไป แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเขาก็เล็มไว้นะครับเอาตะไคร้มาเล็มไว้ให้มันทรงรูปเดิมอะ รูปทรงยังไงก็ รูปนั้นนะครับเพราะว่าอะไร เขามาให้เก่งเกินไป นะแล้วก็มาให้รวยเกินไปกว่าเจ้าของ ถ้าลูกน้องรวยกว่าเจ้าของมันเป็นไปไม่ได้นะ มันเป็นไปไม่ได้เขาก็เลี้ยงเราแบบ ไม่ตายแต่ไม่โต <laughs> นะเป็นลักษณะนั้น อันนี้ มันสัจธรรมนะ FC นะสัจธรรม สัจธรรมมันเป็นแบบนี้เราต้องยอมรับ ให้ได้นะ เจ้าของบริษัทเขาก็ต้องรวยกว่านะครับ แล้วลูกน้องเราก็อยู่ได้ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ว่ามันไม่รวยหรอกไม่รวย แต่ว่าเรา ก็เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอะไรได้ได้แหละนะครับก็พออยู่ได้ นี่คือการทำงานไม่ว่าองค์กรหน่วยงานไหนองค์กรไหนก็แล้วแต่นะ ทำงานต้องทำงานหลายๆที่นะ ทำงานที่นี้ ออกที่นี้ก็ไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยทำงานสัก2ที่3ที่เนี่ยก็พอ จะดีขึ้นนะครับทำงานที่เดียว มันต้องเงินเดือนสูงๆจริงๆนะครับถึงจะอยู่ได้ถ้าเงินเดือนน้อยเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกอยู่แค่พอประทังชีวิตเท่านั้นแหละ แค่พอประทังชีวิต ยาติ๊กนะครับสวัสดีคุณนิพานะครับ อ่ะ ก็เข้าสู่ เรื่องราวเลยนะครับโดนจนได้ <laughs> นะ ตามหัวข้อแรกเลยนะครับว่าโดนจนได้ เห็นไหม ก็ ปอบเหลืองนะโดนแน่ๆเขาการันตีแล้วด้วยนะครับเขาฟันธงแล้วด้วยว่าโดนแน่นอน เขาดำเนินการแล้วนะครับ ก็เขาบอกว่า ถ้าหมายไม่ไปถึง นะ หมายไม่ไปถึงค่ายตีนเหยียบหน้าเขาเลยโอ้โหเขาการันตีขนาดนี้แสดงว่ามั่นใจแน่นอนนะ มั่นใจแน่ๆว่าโดนแน่นอนเห็นไหม มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับชัดเจนอยู่แล้วว่าวันนี้เขาไป ที่อะไรนะ ที่มุกดาหารกันมานะครับพร้อมกระจกนานะครับ ไปหาทนายนะแล้วก็ไปพูดคุย แล้วก็ เอาเทปเอาอะไรหรือเอาคลิปเอาอะไรไปให้เขาดูว่ามันเข้าไหมนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า ศาล ประทับ รับฟ้องนะครับ ก็ถือว่า ปอบเหลืองก็กลายเป็นจำเลยแน่ๆถ้าออกหมายไปแล้วไม่มานะครับ ถึง3 ครั้งก็จะออกหมายจับ เห็นไหมFC คิดว่าเขาจะมาไหมอ่ะ <laughs> เขาจะมาไหมไอ้ว่าเขาไม่มาหรอก เขายอมอยู่ที่นู่นสบายใจกว่าเขาจะมาทำไมใช่ไหม เขาบอกเต็มที่เขาก็ไม่มาซะเมืองไทยเขายังพูดอยู่ เห็นไหมจะมีขี่ใบเขาก็ไม่สนเขาไม่มา เห็นไหม แน่นอนไหมเขาไม่มา ใครโดนนะแอดนะปอบเหลืองเหรอใช่ครับผมนะครับปอบเหลืองโดนแน่นอนนะครับเขาการันตีแล้วตอนนี้นะครับ เขากล้าฟันธงแล้วเอาง่ายๆ เขาบอกว่าถ้า หมายไม่ไปถึงปอบเหลืองน่ะ เอาตีนมาเหยียบหน้าเขาได้เขาว่างี้นะโอ้โหแสดงว่าเขามั่นใจขนาดอยู่ไกลแล้วนะเขาบอกว่าถึงแน่นอน ถ้า หมายเรียกไม่มา1 2 3ออกหมายจับครับเห็นไหม คิดว่าเขาจะมาไหมล่ะ <laughs> ฮะ เยอะนะครับ เขารออยู่นะครับอาจจะปูพรมแดงเลยก็ได้นะ นี่แหละคนนี้เขาชอบสร้างวีรกรรมเยอะนะครับแล้วก็สร้างแต่ศัตรูมิตรไม่สร้างนะครับไม่สร้างมิตรสร้างแต่ศัตรู นี่แหละผลนะผลของการกระทำไง ถามว่า ใครไปกลั่นแกล้งเขาไหมไม่ <laughs> ไม่มีการกลั่นแกล้งเขานะครับ รับรองได้ว่าเขาโดนก็คือ ผลงานของเขาเองล้วนๆผลงานของเขาเองล้วนๆผลงานเขาเองไม่มีหรอกที่จะ ใครจะไปกลั่นแกล้งเขาได้ขานี้เขาฉลาด แต่ก็อย่าลืมนะครับ คุณทำอะไรเขาไว้เยอะแยะมากมายโอ้โหเยอะมากเลย อย่าว่าแต่ที่สามหลังเลย FC ที่ไอ้จำปาดงนั้นก็เยอะแอดพูดเลยบ้าน ถ้าช่างใหญ่เขาจะเอาถ้าร่วมสมทบไปด้วยเนี่ยนะ พ่อแม่ไหล ไว้เยอะเช็คจ้องนะครับอันนั้นก็โดนไป เขาบอกว่าอย่างน้อยมี2ฉบับ <laughs> นะ แต่แอดว่านะถ้ารวมของทางช่างใหญ่ไปด้วยนี่โอ้โห FC นะ น่านับไม่ได้นะแอดว่านะมันไม่น่าจะนับไหวมันเยอะมาก แต่ละดอกแต่ละชุดเนี่ย เข้าทั้งนั้นเลย แค่เอารูปภาพเข้าไปนี่ก็โดนแล้ว นะโดนแล้ว แต่ช่วงหลังๆนี่มันก็แปลกนะมันไม่เอารูปภาพมาค่อยๆเท่าไหร่นะ มันเริ่มจะรู้หรือเปล่านะครับ ที่แน่ๆนะ ช่วงนี้หน้าตาไม่ค่อยสะเบยเท่าไหร่นะครับหน้าตาหม่นหมองเหมือนโดนของยังไงชอบคน เห็นไหม เหมือนเดินของยังไงชอบคน ขนาด 101เขาพูดขนาดนั้นอ่ะ มันยังไม่ด่าเขาเลย <laughs> นะมันยังพูดดีกับเขาอยู่นะมันไม่ค่อยด่าเขานะไม่ค่อยด่า101นะขาเนี่ยแต่ว่า จกนาไม่ได้นะโอ้โหมันด่าจกนา ด่าจกนาเสียหายนะครับ แต่คิดดูว่าสองคนนี้เขาจับมือกันแล้วไม่ต้องถามนะ FC เรียบร้อย <coughs> เรียบร้อย งานนี้นะพวกนี้รับไปเพลินๆนะครับรับไปเพลินๆเรียบร้อย ถ้าช่างใหญ่รวมอีกด้วยเนี่ยโอ้นะครับ <coughs> มันไม่มาหรอกแอดกล้าพูดได้เลยมันไม่มาหรอก แล้วที่แน่ๆนะ ครอบครัวเขาก็รู้จักต้องรู้ ถ้ามีหมายขนาดนั้นครอบครัวเขาก็ต้องรู้ ว่ามันเพราะอะไรวะ อะไรวะ สอนกฎหมายเนี่ยมันจะโดนมันจะเป็นความผิดได้ยังไงใช่ไหมคนเราสอนกฎหมายเนี่ย สอนให้เขาคนอื่นได้ความรู้มันจะผิดกฎหมายตรงไหนใช่ไหม มีหาบตะกร้าไปถึงที่อย่างเงี้ยโอ้โห นะครับ มีตาคุดไปเนี่ยโอ้โหเป็นไง รับไม่ได้นะ FC นะครอบครัวเขานี่แหละ เขาต้องคิดย้อนออกมาเนี่ยเผลอๆโดนคำสั่ง จากผบ.นะครับ <laughs> นะ โดนคำสั่งจากผบ.ให้เลิก ไอ้ ตรงนี้ซะ ห้ามมาพูดห้ามมาอะไรอีกนะครับแต่อย่าลืมว่าอันนี้เขาก็ได้ เงินมาเยอะแล้วนะ แต่ไอ้เขาที่เขาได้มาเนี่ยไม่รู้จะพอจ่ายหรือเปล่า ที่เขาได้มาเยอะๆเนี่ยไม่รู้จะพอจ่ายเขาหรือเปล่านะ นี่แหละ FC ดูเอาคนเขาอย่างว่าเนี่ยเขาหากินทางด้านแบบนี้แอดก็บอกแล้วสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีการ ไหลย้อนนะครับไหลย้อนไปหาตัวเขาเอง เห็นไหม วันนั้นก็มาถึง ทรนงนี่นะสอนเขาจีจัง นะสอนคนนู้นสอนคนนี้ ด่าคนนั้นแซะคนนี้ คือทุกเม็ด นะทุกวันนี้มันก็ยังทำอยู่เลย มันก็ยังว่าอยู่มันบอกว่าที่ไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าใครมันว่างั้น แค่วิพากษ์วิจารณ์เฉยๆ <laughs> โอ้ยแล้วมันก็แถไปได้งั้นนะโอ้โห ดูคำของมันสิที่เขารวบรวมมาให้มันอ่ะมันบอกไม่เคยหยาบเลยดูคำของมันแล้วกัน ที่เขารวบรวมเอาไว้ นะมันชัดเจนอยู่แล้วเก็บทุกเม็ดทุกตอน เดี๋ยวนี้มันเริ่มรู้ระแคะระคายแล้วนะ เขาบอกแล้วเหรอไม่ต้องการความเจริญเขาต้องการอะไรนะต้องการอยู่แบบเงียบๆไหม เยอะนะครับ FC บอกง่ายๆนะเขาได้มาเยอะแล้วแหละ นะขานี้เขาได้มาเยอะแล้วเงินทองเขาก็ได้ไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้น เงินนี้มันต้องคืนสังคมนะครับเงินนี้ต้องกลับสู่สังคม <laughs> เงินนี้ต้องกลับสู่สังคม FC มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ต้องกลับสู่สังคมแน่นอน มันชัดเจนนะครับ